โจทย์ถามนะครับน้องว่าสมการใด เป็นสมการของวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่บนแกน y และสัมผัสเส้นตรง สาม วาย ลบ สี่ เอ็กซ์ บวก สิบเอ็ด เท่ากับ ศูนย์ ที่จุด สอง ลบ หนึ่ง น้องก็วาดรูปคร่าวๆเลยนะครับ แกน y วงกลมมีจุดศูนย์กลางอยู่บนแกน y ซึ่งน้องก็ต้องรู้นะครับ จุดที่อยู่บนแกน y เนี่ย พิกัด x ของมันก็ต้องเป็น ศูนย์ นะครับ พิกัด y น้องให้เป็นตัวแปร k ไปแล้วกัน อ่ะต่อมานะครับ วงกลมนี้สัมผัสเส้นตรง สาม วาย ลบ สี่ เอ็กซ์ บวก สิบเอ็ด เท่ากับ ศูนย์ น้องก็ให้จุดนี้เป็นจุดสัมผัสนะครับ ซึ่งก็คือจุด สอง ลบ หนึ่ง ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับ รัศมีของวงกลม จะตั้งฉากกับเส้นสัมผัสที่จุดสัมผัสเสมอ และจากความรู้พื้นฐานนะครับ เส้นตรง ax บวก by บวก c เท่ากับ ศูนย์ m หรือก็คือความชันของเส้นตรงจะมีค่าเท่ากับลบ a ส่วน b ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะครับน้อง เขาแกล้งเรียง x กับ y สลับที่กัน ซึ่งมันอาจจะทำให้เราเผลอแทนค่าผิดได้นะครับ ดังนั้นน้องเรียงมันใหม่ เป็นลบ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม วาย บวก สิบเอ็ด เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นความชันของเส้นตรงนี้ก็จะเท่ากับ ลบ a a ก็คือสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x นะครับ ก็คือลบ สี่ ส่วนด้วย b b ก็คือสัมประสิทธิ์ข้างหน้า y นะครับ ก็คือ สาม ซึ่งลบเจอลบก็จะเป็นบวกนะครับ น้องก็จะได้เป็น สี่ ดังนั้นความชันของเส้นตรงนี้ก็คือ สี่ส่วนสาม นะครับต่อมานะครับ จากความรู้พื้นฐานที่ว่า เส้นตรง แอล หนึ่ง กับเส้นตรง แอล สอง ตั้งฉากกัน น้องจะได้ว่าความชันของเส้นตรง แอล หนึ่ง คูณกับความชันของเส้นตรง แอล สอง จะมีค่าเป็นลบหนึ่งนะครับ เส้นตรงนี้ กับเส้นตรงนี้ตั้งฉากกัน เส้นตรงนี้น้องรู้ความชันแล้วคือสี่ส่วนสาม อ่าพี่ถามน้องนะครับ ความชันของเส้นตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ครับ อะไรครับน้องที่คูณสี่ส่วนสามแล้วได้ลบหนึ่ง ก็ต้องเป็นลบสามส่วนสี่นะครับ ค่าลบคูณค่าบวกได้ค่าลบ สามตัดสาม สี่ตัดสี่ ดังนั้นลบสามส่วนสี่คูณสี่ส่วนสามน้องก็จะได้เป็นลบหนึ่งนะครับ หรือน้องจะจำแบบนี้ก็ได้นะครับ ความชันของเส้นตรงที่ตั้งฉากกัน มันจะเป็นจำนวนตรงข้ามกัน ถ้าเกิดอันนึงลบ อันนึงก็จะบวก อันนึงบวก อันนึงก็จะลบ แล้วมันก็จะเป็นเศษส่วนกลับกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดอันนึงเป็นสี่ส่วนสาม อันนึงก็จะเป็นสามส่วนสี่ ต่อมานะครับ จากความรู้พื้นฐานที่ว่า เส้นตรง ผ่านจุด x หนึ่ง y หนึ่ง ผ่านจุด x สอง y สอง น้องจะได้ว่าความชันของเส้นตรง จะเท่ากับ y สองลบ y หนึ่ง ส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่ง น้องก็มาดูเส้นตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้ความชันเท่ากับลบสามส่วนสี่ และมันผ่านจุดศูนย์ k ผ่านจุดสองลบหนึ่ง ดังนั้นน้องจะได้ว่าความชันหรือก็คือลบสามส่วนสี่ จะมีค่าเท่ากับ y สองลบ y หนึ่ง ก็คือ k ลบกับลบหนึ่ง ส่วนด้วย เมื่อกี้ตัวเศษน้องเอาจุดนี้ตั้งนะครับ ดังนั้นตัวส่วนน้องก็ต้องจุดนี้ตั้งเหมือนกัน x สองลบ x หนึ่ง น้องก็จะได้เป็นศูนย์ลบสอง ซึ่งลบเจอลบก็จะเป็นบวกนะครับ ศูนย์ลบสองน้องก็จะได้ลบสอง ต่อมานะครับ น้องย้ายลบสองขึ้นมาคูณฝั่งนี้ ลบสองคูณลบสาม ลบคูณลบได้บวกนะครับ น้องก็จะได้เป็นหก หกส่วนสี่ น้องเอาสองตัดน้องก็จะได้เป็นสามส่วนสองนะครับ บวกหนึ่ง น้องย้ายมาข้างนี้ก็จะเป็นลบหนึ่ง น้องก็จะได้เป็นสามส่วนสอง ลบหนึ่ง เท่ากับ k ซึ่งหนึ่งมันก็คือสองส่วนสองนะครับ สามลบสองได้หนึ่ง ดังนั้นสามส่วนสองลบสองส่วนสองน้องก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ ดังนั้น k น้องก็ได้มาแล้วนะครับว่ามีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง k ตรงนี้น้องก็แทนด้วยหนึ่งส่วนสองเลยครับ ซึ่งการที่น้องจะหาสมการของวงกลมได้เนี่ยน้องต้องรู้สองอย่างนะครับก็คือจุดศูนย์กลาง แล้วก็ความยาวของรัศมี อ่าเรามาหาความยาวของรัศมีกันนะครับ ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับ ระยะระหว่างจุด x หนึ่ง y หนึ่ง กับจุด x สอง y สอง น้องสามารถหาได้โดย square root ของวงเล็บ x หนึ่งลบ x สอง ยกกำลังสองบวกกับวงเล็บ y หนึ่งลบ y สอง ยกกำลังสอง ดังนั้นตรงนี้ ความยาวของรัศมีน้องก็หาได้โดย square root ของ วงเล็บศูนย์ลบสองยกกำลังสองบวกกับ วงเล็บหนึ่งส่วนสองลบกับลบหนึ่ง ยกกำลังสอง ซึ่งตรงนี้ศูนย์ลบสองได้ลบสองลบสองยกกำลังสองน้องก็จะได้เป็นสี่นะครับ และตรงนี้ลบจะลบเป็นบวกนะครับ หนึ่งก็คือสองส่วนสอง หนึ่งส่วนสองบวกสองส่วนสองน้องก็จะได้สามส่วนสองนะครับ สามส่วนสองยกกำลังสองน้องก็จะได้ เก้าส่วนสี่นะครับ น้องทำส่วนให้มันเท่ากันนะครับก็คือส่วนสี่น้องเอาสี่มาคูณบนคูณล่างน้องก็จะได้เป็น สิบหกส่วนสี่ สิบหกบวกเก้าน้องก็จะได้เป็นยี่สิบห้าดังนั้นตรงนี้น้องก็จะได้เป็น ยี่สิบห้าส่วนสี่นะครับ รูทของยี่สิบห้าส่วนสี่น้องก็จะได้เป็น ห้าส่วนสองนะครับ ดังนั้น r หรือว่าความยาวของรัศมีก็จะมีค่าเป็นห้าส่วนสอง ต่อมานะครับจากความรู้พื้นฐานที่ว่า ฟอร์มของสมการวงกลมก็คือวงเล็บ x ลบ h กำลังสองบวกด้วยวงเล็บ y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r ยกกำลังสอง โดยที่ h และ k คือจุดศูนย์กลางของวงกลม r ก็คือความยาวของรัศมีของวงกลม ซึ่งวงกลมนี้นะครับน้อง h ก็คือศูนย์ k ก็คือหนึ่งส่วนสอง และ r ก็คือห้าส่วนสองนะครับ x ลบศูนย์ก็คือ x ก็ได้เป็น x กำลังสอง บวกกับ วงเล็บหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองน้องก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองก็คือ y กำลังสอง ลบ สองหน้า หลัง สองก็ตัดสองไปนะครับน้องจะเหลือแต่ y บวกหลังกำลังสองก็คือหนึ่งส่วนสองกำลังสอง ซึ่งหนึ่งส่วนสองกำลังสองน้องก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับ เท่ากับ ห้าส่วนสองกำลังสองน้องก็จะได้เป็นยี่สิบห้าส่วนสี่ น้องย้ายบวกหนึ่งส่วนสี่มาไว้ข้างนี้นะครับ จะได้เป็นลบหนึ่งส่วนสี่ ยี่สิบห้าส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนสี่น้องก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่ส่วนสี่นะครับ ยี่สิบสี่หารสี่น้องก็จะได้เป็นหกนะครับ ดังนั้นสมการของวงกลมก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ y เท่ากับหก โจทย์ถามว่าสมการใดเป็นสมการของวงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ y เท่ากับหกก็จะตรงกับตัวเลือกที่หนึ่งดังนั้นข้อนี้น้องจึงตอบข้อหนึ่ง โอเคนะครับ